สวัสดีครับผมกบนาครับ
สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ
แสดงสองไอ้เนาะตาเลย
<laughs>
ไอ้งวดที่แล้วเนาะคือผมมาขอแม่ฮันนี่
อ่า
แต่ว่าผมไม่ได้ขอผมบอกว่าให้เอาเลขเก่าของผม แต่ว่าบังเอิญมาเลขเก่าของผมเนี่ย297มันก็ออก97แต่ว่างวดนี้
อุ้ยพี่พี่มานี่เด้อ
บ่าวหนองเนาะบ่าวหนองเพิ่นก็สิมาขอตามปกติ
ขอแต่ว่าสิ
โตมานี่เด้อรถเด้อ
บ่จุด สิบ่จุดสิจับแต่ลูกปิงปองซื่อแต่ว่าสิให้ตามเลขเก่า528
อย่าดื้ออย่าดื้อ
เลขเก่าบ่าวหนอง528
แม่นเลขถูก
แต่แสดงว่ามื้อนี้ก็สิจับแต่เลขบอลเนาะ
แม่นมื้อนี้สิจับแต่ลูกปิงปองแล้วก็ เลขธูปเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะไว้ให้อีกเทื่อนึงสิใช้ เดี๋ยวโตเก่านั่นล่ะ
เหมือนกับสองเขาเนาะที่ว่า
ฮะ แม่น
บ่จับ แต่กับบ่จุดแต่ว่าเลขออกตัวเดิมครับ97ออกอลีเลย
บ่จุด แม่น แม่น
หลายคนเพิ่นก็ว่าเออแม่นอลีของกบหน้าลี
เพิ่นก็ว่าให้นำ528เพิ่นว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าไปอย่าไปอย่าไปรถรถรถ
ให้นำ 528 เพราะว่าเป็นเลขธูปแม่นำ
ไม่ไป
ครับผมก็เลยมื้อนี้สิมาจับแต่ลูกปิงปองซื่อๆมื้อนี้น้องโตโต้ก็มาครับผม น้องโตโต้คนรอคนโก้ หลานตาเหน่งหลานตาเหน่ง เอาไหมเอาไหม
ไหนล่ะ
เอาไหม
หล่อไหมหล่อ
ทรงผมเดียวกับตาเน่งแล้วนะ
เนี่ยสีเดียวกันเลย
มื้อนี้ก็วันพระที่24ครับ
ลูกตาเหน่งบ่
กาสิพาน้องกับพามาขอโชคมื้อนี้เขยอีสานใต้กับมานํครับเพิ่นสิมาขอโชคด้วยที่ว่าคำแก่เพิ่นขอพอเพิ่นโชคคือเพิ่นเป็นคนดวงดี
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่า คำแก่นี่บ้านเคยขอแม่นี่เลยชักเทือแต่ของผมเองผมก็จะขอปกติครับของแม่นี่ทั้งเลขธูปและก็เลขบอลครับมื้อนี้
อ่าฮะ
รอลุ้นครับงวดวันที่1 มีนา65
แต่ของผมก็สิ รุ่นแต่เลขบอลซื่อๆแต่ว่าเลขธูปน่ะเอาเลขเก่างวดที่แล้วว่าหัน528 แม่นครับเพราะว่าเพิ่นว่าให้นำ
528 ค่ะ
ครับ แล้วก็มันก็มาตรงกับเลขฝันเลขหยังผม มาจอกันหลายๆอย่าง นะครับเนาะ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นเลขของผมครับหรือว่าจะเป็นน้องขอหรือคำแก่ขอหรือว่าผมขออาจจะขอหลายคนแต่ว่าเลขอาจจะตรงกันก็ได้
แม่นครับ
ค่ะ
ขอให้ไพ่ก็ได้ครับถือในนี่เนาะ2ตัว3ตัว
แม่น
ค่ะ
หรือรางวัลใหญ่ก็ได้ต่างๆโอเค
หรือรางวัลใหญ่ก็ได้ 1 2 3
เดี๋ยวลุ้นพร้อมกันครับงวดนี้
ครับผม วันนี้ เดี๋ยวครับผมมาขอโชคกับแม่ฮันนี่ครับ งวดวันที่1 มีนาคม 2565ครับผม ครับ วันนี้มาครบทีมครับ เขยอีสานครับกบนาแล้วครับบ่าวหน่องครับ มาขอโชคกับแม่ฮันนี่ครับผม สาธุสาธุเด้อแม่เด้อ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งก็มารับโชคไปนำกันครับ บารมีเกิดครับผม แม่ฮันนี่ครับ
อันนี้คำแก้วมาแถลงเนาะ
ค่ะมาเทื่อแรกมาเทื่อที่สองค่ะ แต่ว่ามารอบก่อนก็มาไหว้ซื่อๆเนาะค่ะ
ยังไม่เคยขอ
ขอโชคขอลาภเนาะค่ะ รอบนี้คำแก้วก็อยากลองขอเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่า กบหน้ากับบ่าวหน่องมาขอก็เคยได้เนาะค่ะคำแก้วก็เลยอยากขอเบิ่งขอโชคขอลาภขอ เงินปลดหนี้ปลดสินเนาะค่ะจากแม่เนาะค่ะ
มาแถลงประมาณใน97
แม่ค่ะกบหน้าก็ขอได้97เนาะค่ะเพื่อว่าคำแก้วขออาจจะได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ แต่ว่าคำแก้วเป็นคนซื้อเลขหลายเนาะค่ะ เลข กบหน้าขอหรือบ่าวหน่องขอคำแก้วก็ เลขของพี่บ่าวหน่องที่ว่า528นะคำแก้วก็มักอยู่ค่ะ
ตามต่อเด้องวด
ค่ะตามต่อ แม่คะลูกก็มาขอโชคขอลาภจากแม่เป็นเทื่อแรกเนาะค่ะ ขอให้ลูกได้เลข3ตัวตรงๆเนาะค่ะ เลขท้ายรางวัลที่1สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1 มีนา 65เนาะค่ะ ขอให้เลขธูปที่ออกมาสามตัวตรงๆเนาะค่ะ ให้คำแก้วแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านถือเลขเนาะค่ะถูกหวยรวยเงินเนาะค่ะรวยรวยรวยกันทุกคนเนาะค่ะ มีเงินปลดหนี้ปลดสิน มีเงินทองใส่บ่ขาดมือเนาะค่ะแม่ ขอให้แม่เมตตาด้วยนะคะแม่สาธุ คำแก้วลืมถวายน้ำเลย
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขธูปตัวแรกนะครับ ที่คำแก้วมาขอแม่ฮันนี่ครับเป็นครั้งแรกครับท่านผู้ชมครับ คำแก้วเพิ่นมาจากอำเภอภูสิงห์ครับมาถึงศรีสะเกษครับเพื่อที่จะมาขอโชคขอลาภจากแม่ฮันนี่ครับเลขธูปตัวแรกเนาะครับท่านผู้ชมครับก็คือเลข3ครับที่คำแก้วขอแล้วครับท่านผู้ชมครับ เลข3ครับ
เลขที่สองที่เป็นหยัง
ครับเดี๋ยวรอรุ่นเลขที่2เลขที่3กันครับท่านผู้ชมครับ เลขตัวที่2นี่เริ่มเห็นนะครับท่านผู้ชมครับ
38บ่
กับ บ่แน่เด้อ
38หรือ39บ่
ครับ หรือว่าเป็นเลข9หรือว่าเป็นเลข0ก็บ่รู้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นนำกันครับ นี่ครับ ครั้งแรกของคำแก้วครับท่านผู้ชม ที่เดินทางมา 70 กว่าโลครับ จากภูสิงห์มาถึงศรีสะเกษนี่ครับท่านผู้ชมครับ เพื่อที่จะมาหาแม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชม แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ สาธุ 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 ขอให้ลูกหลานทุกๆคนสมปรารถนาเด้อแม่เด้อ ขอให้ได้ตัวเลขตรงๆ เลขท้ายสามตัวของรางวัลที่ 1 ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนได้เห็นนำกันครับแม่ครับ
เก้าบ่
ได้โชคได้ลาภนำกันครับ
เลข 30 30 ชัดแจ๋วเลย คำแก้วของแม่ 1 มีนา 65 ตัวนี้เด้อ สาธุ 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 เดี๋ยวเราจะ
งึดหลาย งึดคำแก้วหลาย ถูกหมุนบ่นี่ หมุนหนีเลยดิ ครับ เลขธูปตัวที่สองครับผม หมายเลข
ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขธูปตัวที่สองครับ ที่คำแก้วขอจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ ศาลแม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเลข 0 ครับ 30 ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปตัวที่สามกันครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ สาธุ
คุณจักว่าจัง
ครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขธูปตัวที่สามครับ ที่คำแก้วขอจากแม่ฮันนี่เนาะครับ ก็คือเลข เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม ธูปมันหมุนไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ เลข 7 ครับท่านผู้ชม 307 หรือว่า 301 ครับ นี่ครับ แม่เพิ่นกับเมตตาให้กับคำแก้วแล้วครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขงวดของวันที่ 1 มีนาคม 65 นี้ครับ คำแก้วก็มาขอแม่เป็นครั้งแรกครับ ขอให้มาเด้อแม่ ขอให้มาเลขนี่ล่ะที่แม่เมตตาให้ ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เขามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้เขาถูกเลข มีโชค มีลาภ มีโชคนำกันครับแม่ครับ ขอให้แม่เมตตาให้เลขตัวนี้ออก เลขท้ายสามตัวตรงๆ เด้อแม่เด้อ สาธุ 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 307 หรือว่า 301 ครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามักก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งครับ เพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันครับ เลขธูปนี่คำแก้วเป็นคนขอเองครับท่านผู้ชมครับ ครั้งแรกนำครับ สาธุ สาธุ สาธุ
แล้วคำแก้วสิล้วงบอลเนาะค่ะ อันนี้มันเลข6หรือเลข9
เลขหก
เลขหก
เลข6เนาะค่ะ
แม่นบ่เดี๋ยวเบิ่งขีดบ่
บ่มีขีด
บ่มีขีด
เป็นเลขหกครับ
ตัวเลขเนาะค่ะ6ค่ะ 2
อืม
62
62ครับผม
ค่ะ
62หรือ92
ค่ะตัวที่สอง
62 92ก็ได้ครับ
ตรง
ตัวที่สามเนาะแม่เนาะให้ออกมาเลขตรงๆเนาะค่ะ
ตัวกับเลขปู่ศรีสัตตะ
เลข8บ่ โอ้ อย่าให้คำแก้วอย่าให้
อุ้ย
คำแก้วให้แล้ว
เลขอะไร
นั่นอาลี
แปด
โอ้
เลข 8
หมายเลข 8ครับผม
คนลุกเลย
628โอ้
826 628
อุ้ย
ตัวเดียวกันเลยกับปู
ผู้สวง
หก
คำเกี่ยว
เลขนั่น
เลขลุงปู่สวง
แม่น
ต่องวด
ที่ว่าจุดถูก
ค่ะ อธิษฐานกับแม่แล้วค่ะว่าขอโชคขอลาภ แม่ให้ตัวนี้แล้วค่ะ26ก็ตรงกับวันครบรอบเสียชีวิตของแม่น้ำเนาะค่ะ
ขอให้มาตัวนี้เด้อแม่เด้อ
ขอให้มาเด้อค่ะแม่ขอให้ทุกๆคนถือเลขไปพร้อมๆกันเนาะค่ะให้ทุกคนถือเลขมีเงินที่ทองใส่เนาะค่ะแม่ขอให้มาเลขที่แม่ให้นี่เนาะค่ะ628เนาะค่ะ826เนาะค่ะแม่ค่ะ
เลขทูปอีหยัง
เลขทูป307ค่ะแล้วก็เลขบอล628ค่ะแม่ฮันนี่แล้วค่ะคือแหลกของคำแก้วเนาะค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะให้แม่ให้ออกตัวนี้เนาะค่ะ
โอ้คำแก้วให้เลยครับผม
ค่ะมันมาเนาะค่ะขอให้ทุกท่านซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถึงเนาะค่ะ โชคดีมันมา1 มีนา 65เนาะค่ะสวัสดีค่ะ